วันนี้เปิดกล้องขึ้นมาก็มายืนอยู่โครงการหมู่บ้านชั้นเดียวเนาะครับ เป็นโครงการ ทาวน์เฮาส์ ก็วันนี้ ก็เดินทางมาจาก ดอนเมืองนะครับ ก็จะมาเปิดตัวนางเอกประจำช่อง ของหมูทองชาแนลนะครับวันนี้ก็จะพา เพื่อนๆพี่ๆ FC มาเปิดตัวนางเอก ประจำช่องกันนะครับ ก็มาที่บ้านของเขาเนาะ ครับก็นี่เลยครับที่บ้านของเขาก็ทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวนะครับ อยู่จังหวัดอยุธยานะครับจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเรา เข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นางเอกใหม่ ของช่องหมูทองนะครับ ก็มาตั้งแต่เช้านู้นแหละนะมาตั้งแต่เช้าพอมาถึงเราก็มาจอดรถอยู่ข้างๆบ้านเขา แต่ตอนนี้เขายังไม่รู้หรอกว่า เรามานะ แต่ว่าเราก็จะแอบเข้าไป เงียบๆก่อนนะไม่ให้เขารู้ตัวว่าเรามาถึงแล้ว เราก็มาจอดรถอยู่ตรงข้างๆบ้านเขา นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในบ้านนี้เลยนี่บ้านเขาหลังนี้นะครับ ย่องเข้าไป ไม่ให้เขารู้ตัวนะ ก็จะมาเปิดตัวนางเอกประจำช่องของหมูทองเขาน่ารักมาก หน้าตาดีสวย แล้วก็อารมณ์ดีด้วย เดี๋ยวจะพาเข้าไป ชม ข้างในบ้านเขาด้วยนะว่า ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เนี่ยบ้านเขาก็อยู่ติด สวนหย่อมนี่เลยนะก็สวนหย่อมก็จะเป็นต้นไม้หรือที่ เดินพักผ่อนแล้วก็มีช่องว่างให้ เล่นกิจกรรมนิดๆหน่อยๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้นะครับสวนหย่อมเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะเอาไว้พักผ่อนร่วมกัน ในโครงการนี้ประมาณนั้นนะ ไว้พักผ่อนร่วมกัน ตอนเย็นๆหรือเช้าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินเข้าไป ใน ตัวบ้านกัน ครับ ไปกันเลยเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในบ้านกัน ว่าจะ ทำอะไรอยู่เนาะนางเอกของเราทำอะไรอยู่ ครับเดี๋ยว หมูทองจะกลับหน้ากล้อง ให้นะ ว่าเดินเข้าไปพร้อมๆกันเลยว่าเขา กำลังทำอะไร รับรองหน้าตาน่ารักมากนะครับ หน้าตาน่ารักมากเป็น คนอารมณ์ดีนะคนอารมณ์ดีมากเลยนะครับนางเอกของหมูทอง นะครับยังไงก็ อย่าลืมนะฝากนางเอกของเราด้วยนะครับเดี๋ยวไปให้เขาเปิดตัวของเขาเองเลยครับเดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะ นั่นเลยครับ บ้านเขาหลังนี้เลยเป็นหลังริมด้วยนะอยู่หลังริมเลยติดกับสวนหย่อม สวนกันเลย อยู่ไหมเนาะนางเอกของเรา อาจจะมาเปิดตัวแล้วนะ ครับนี่แหละบ้านของเขาแหละ นางเอก คนสวยของเรานะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยไม่ต้องเรียกนะครับไม่ต้องเรียกเลยเดินวันนี้ก็มาเปิดตัวนางเอกแล้วนะครับนางเอกช่องของหมูทองชาแนลนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าช่องหมูทองชาแนลเช่นเคยนะครับ สวัสดี FC พี่น้องๆทุกท่านนะสวัสดี FC ฝั่งลาวเมียนมากัมพูชามาเลเซีย สวัสดี FC ทุกประเทศเลยนะครับวันนี้ก็มาเปิดตัวนางเอก ของช่องหมูทองชาแนลนะครับ ทุกาป้าหลุงทุกา หนูชื่อนิลตาอินลอดจ้าเนาะเป็นนางเอกของช่องปู่หมูทองชาแนลเนาะวันนี้ก็เอามาเปิดตัวแล้วครับหน้าตา หน้าจุ๋มจิ๋มเลยน่ารักเลยนะครับเป็นคนเก่งด้วยนะครับเป็นคนเก่งด้วยน่ารักมากครับ เปิดตัวนางเอกช่องหมูทองชาแนลโน้นครับดูป้าลุงดูป้าลุงนะสวัสดีป้าลุงสวัสดีป้าลุงครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ หนูนิลตาจ้า หนูกำลังใจให้หนูด้วยเนาะคนเก่งเนี่ยนะคนเก่งเลย เป็นนางเอกช่องหมูทองชาแนล เป็นนางเอกของปู่ เนาะนางเอกปู่หมูทองชาแนลนะจ๊ะ แต่วันนี้ก็มาเปิดตัวให้ ดูแล้วเนาะครับว่าใครเป็นนางเอกของช่อง หมูทองชาแนล ก็หนูนิลตาจ้า นี่นะครับเป็นคนอารมณ์ดี มา หา หนูนิลตาเขา ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ เช้าแล้วครับ <laughs> เก่งมากๆเลยนะครับ เป็นคนอารมณ์ดีครับ น่ารักน่ารักนะครับ น่ารักมากๆเลยนะ จะที่ประจำเขาที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่ประจำ
อะทุจ้า ทุจ้า ทุจ้าหลวงป้าละ อะทุจ้า หลวงป้า พี่ๆ อาๆ หนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ หนูนิลตา นิลรอด เป็นนางเอกช่องของปู่หมูทองนะ ของปู่หมูทอง วันนี้ปู่หมูทองก็มาหาหนู มาเปิดตัวนางเอกช่อง <laughs> อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้หนูด้วยนะจ๊ะ กดให้เยอะๆ